ชาวราศีเมถุน เมื่อผ่านพ้นเดือนกรกฎาคมไปแล้ว ชีวิตเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ สุขสมหวังเรื่องการงานการเงิน ร่ำรวยเงินทองมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ระมัดระวังแค่สิ่งใกล้ตัวที่สุด เพราะช่วงนี้เป็นช่วงระยะเวลาเปลี่ยนผ่านโชคชะตา สวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆทางช่องของเรานะครับ สวัสดีชาวราศีเมถุน ท่านจะได้รับข่าวดีเมื่อได้ฟังคลิปวิดีโอนี้จนจบ เพราะเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่าน เมื่อได้ผ่านพ้นเดือนกรกฎาคม ชีวิตของท่านเหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ท่านจะมีชีวิตที่สุขสมหวังทั้งเรื่องการงานการเงิน ได้ใช้ชีวิตอย่างร่ำรวยเงินทอง มีเงินใช้ไม่ขาดมือ และจะต้องพึงระมัดระวังสิ่งใกล้ตัวที่สุด เพราะช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านอยู่ในช่วงระยะเวลาขาขึ้น หรืออยู่ในช่วงระยะเวลาเปลี่ยนผ่านโชคชะตา มีชีวิตที่เหมือนว่าจะได้เริ่มต้นใหม่ ก็คือ หลายสิ่งหลายอย่างจะประสบความสำเร็จ หลายสิ่งหลายอย่างที่ชาวราศีเมถุนได้ตั้งหวังเอาไว้จะเป็นไปตามนั้น ที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงต้นปีพุทธศักราช 2567 เป็นต้นมา ชีวิตของท่านถือว่าหนักพอสมควร ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรทำกิจการงานเกี่ยวกับอะไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ กิจการงานก็คอยมีแต่อุปสรรค คอยมีแต่ขวากหนามมาขัดแข้งขัดขา ส่งผลให้การทำธุรกรรมการเงินของท่านมีปัญหาและคอยติดขัดไปด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของชาวราศีเมถุน จะได้ผ่านพ้นไปเมื่อเดือนกรกฎาคมได้จบลง สิ่งเลวร้ายจะได้จบและผ่านไปพร้อมกับเดือนกรกฎาคม ชีวิตของท่านถือว่าหนักพอสมควรในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา แต่ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีเมถุน พึงระมัดระวังเรื่องใกล้ตัวของท่านที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาและบุคคลรอบข้าง ถ้าหากระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ได้ หลายสิ่งหลายอย่างก็จะเป็นไปตามคำทำนาย ชีวิตเลวร้ายในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาจนมาถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องการเงิน เรื่องในการใช้ชีวิตประจำวัน ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่มีอุปสรรคเข้ามาเกี่ยวพัน และมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเข้ามาขัดแข้งขัดขา ส่งผลให้ท่านนั้นทำกิจการงานอะไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ การเงินของท่านก็คอยติดขัดไปด้วย ทำให้ชีวิตของท่านที่ผ่านมาไม่สามารถหมุนเวียนการใช้เงินได้สักเท่าไหร่ บางครั้งต้องกลายเป็นคนไปขอหยิบยืมเงินคนอื่น เพื่อที่จะนำมาใช้จ่ายและหมุนเวียนในกิจการงาน และประคับประคองกิจการงานได้มาถึงทุกวันนี้ แต่เมื่อได้เริ่มต้นเดือนสิงหาคม ถือว่าเป็นเดือนที่น่าจับตามองสำหรับชาวราศีเมถุน ในเมื่อสามดวงดาวได้เคลื่อนย้ายและได้โคจรมาประจำราศีวันเกิดของท่าน ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสก็ตาม ทั้งสามดวงดาวได้เคลื่อนย้ายมาประจำราศีวันเกิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เลวร้ายก็จะกลับกลายเป็นดี ถือว่าดวงชะตาชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ดวงดาวทั้งสามดวงจะมาช่วยหนุนนำชีวิตของท่านให้พ้นจากความทุกข์ยาก สำหรับช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ชาวราศีเมถุนถือว่าเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้น มีความมุ่งมานะที่จะทำกิจการงานให้ประสบความสำเร็จ แต่สิ่งเหล่านั้นก็ยังไม่เป็นผล เมื่อได้เริ่มต้นเดือนสิงหาคม ท่านจะได้รับข่าวดีและชีวิตของท่านจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ถือว่าชาวราศีเมถุนท่านได้ต่อสู้ชีวิตมานานแสนนาน ถ้าหากได้ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ก็จะทำจนกว่าจะสำเร็จ และท่านเป็นคนที่ชัดเจนในคำพูดคำจา ถ้าหากมีใครให้คำมั่นสัญญากับตัวของท่าน ท่านจะจดจำไม่ลืม ขอเพียงแต่ว่าอย่ามาผิดคำมั่นสัญญากับชาวราศีเมถุนก็แล้วกัน เพราะชาวราศีเมถุนเป็นคนเก็บฝังใจและจำไม่ลืม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างให้ชาวราศีเมถุนนั้นปล่อยผ่านและให้ผ่านไปกับเดือนกรกฎาคม เมื่อนับหนึ่งเดือนสิงหาคม ดวงชะตาชีวิตของท่านถือว่าเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของธุรกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ กิจการงานของท่านก็จะเจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นกิจการงานการค้าการขายก็มีโอกาสได้ขยับขยายเพิ่มสาขามากขึ้น ชาวราศีเมถุนท่านก็จะมีเงินทองใช้จ่ายจนเหลือใช้เหลือเจ็บ ดวงโชคลาภวาสนาจะพุ่งเข้ามาหาสู่ตัวของท่านทุกทิศทุกทาง และยังมีโอกาสได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว แต่สำหรับคนไหนที่ประสบความสำเร็จไปแล้วนับจากช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านถือว่าโชคชะตายังเข้าข้าง ท่านก็จะมีดวงชะตาชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมและจะไม่ย่ำอยู่กับที่ แต่สำหรับคนไหนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ การงานยังติดขัด นับจากนี้เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำกิจการงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ถ้าหากมีการลงทุนด้วยเงินแสน ท่านมีโอกาสได้หยิบจับเงินหลักล้าน ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านเพิ่มขึ้นเป็น10 เท่าตัว ชีวิตของชาวราศีเมถุน หลังจากเดือนสิงหาคมได้เริ่มต้นขึ้น เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินจะเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน แต่สำหรับช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ให้ชาวราศีเมถุน หมั่นทำบุญทำทาน อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะเปิดดวงให้แสงสว่างแก่ชีวิต และดับกิเลสภายในใจของท่านเอง เพื่อที่จะให้ชีวิตของท่านพ้นจากความมืดมน ดันชีวิตให้พ้นจากวิบากกรรม สร้างบุญบารมีให้แก่ชีวิต เพื่อที่จะให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี และพร้อมเบิกบุญ เปิดดวงโชคลาภเข้ามาหาตัวของท่านในช่วงเข้าพรรษานี้ โดยรวมแล้ว เกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ถือว่าเด่นที่สุด ท่านมีโอกาสถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ในงวดวันที่ 1 และวันที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้ ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านเด่นที่สุดในช่วงระยะเวลาที่จะถึงนี้ เรื่องที่ชาวราศีเมถุนจะต้องพึงระมัดระวัง คือเรื่องใกล้ตัวที่สุดของท่าน ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำพูดคำจา และคนใกล้ตัวจะคอยใส่ร้ายป้ายสี ให้ชีวิตของท่านนั้นตกต่ำ ช่วงนี้ให้ท่านนั้นระมัดระวังคำพูดคำจา พยายามอย่าสาปแช่งคนอื่นและสาปแช่งตัวเอง อย่าพูดให้ร้ายแก่ตนเอง เพราะช่วงระยะเวลาคาบเกี่ยวระหว่างเดือน ถือว่าคำพูดคำจาของท่านแรงมาก สิ่งไหนที่ท่านได้พูดออกไป มันจะมีโอกาสเป็นไปได้สูงตามคำพูด ให้ท่านนั้นพยายามคิดบวก พยายามพูดแต่เรื่องดีๆให้กับตัวเองและคนรอบข้าง มันจะช่วยปรับภพภูมิให้ดวงชะตาชีวิตดีขึ้น และให้ท่านระมัดระวังคนใกล้ตัวของท่านให้ดี เขาเหล่านั้นจะคอยอิจฉาริษยาในกิจการงานของท่าน ที่ท่านได้ประสบความสำเร็จมามากมาย มันจะส่งผลให้กิจการงานของท่านสะดุดและเดินหน้าต่อไม่ได้ ช่วงนี้ถ้าหากชาวราศีเมถุนได้ไปทำบุญทำทาน ให้ท่านนั้นเน้นทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ ด้วยการปล่อยนกปล่อยปลา เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นเป็นอิสระแก่ชีวิต ผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ จะย้อนกลับมาสู่ตัวของท่านเอง แต่ถ้าหากดวงชะตาชีวิตของท่านยังติดขัด ทำแล้วยังไม่สมหวัง ให้ท่านนั้นเน้นทำบุญเติมไฟเติมน้ำมันตะเกียง ถวายหลอดไฟให้กับทางวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเหล่านั้นจะช่วยหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่านให้พบเจอกับแสงสว่าง ดวงชะตาชีวิตของท่านนับจากเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ถือว่าเดือนสิงหาเป็นเดือนที่มีจุดเริ่มต้นที่ดี เป็นเดือนที่ไร้อุปสรรคของชาวราศีเมถุน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้กล่าวมาในข้างต้น มีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนมากที่สุด ถือว่าเป็นเดือนที่น่าจับตามองอีกเดือนหนึ่ง สำหรับคำทำนายชาวราศีเมถุนในคลิปวิดีโอนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แต่ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อตัวของท่าน ให้ท่านนั้นกล่าวคำว่าสาธุ เพื่อที่จะให้พลังงานดีๆที่อยู่รอบตัวของท่านนั้น ส่งผลให้ชีวิตของท่านมีชีวิตที่ดีขึ้น และให้พลังงานบวกช่วยหนุนนำชีวิต กิจการงานของท่านก็จะไร้อุปสรรคและขวากหนามมาขวางทาง ชีวิตของท่านก็จะเจริญรุ่งเรือง และส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นเป็นเจ้าของธุรกิจเงินล้าน ถ้าหากท่านไหนได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้แล้ว ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ